สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมากับเกม Stella Sora นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตู้ใหม่กันครับ เป็นตู้ของน้อง Nazuka กันครับ มาลุยกันเลย มา สิบโลแรก อุ้ย เออ เออไม่ได้เลยเลย อ่า skip เราจะไปจบกันที่กี่โลครับไป โอ้ย ทอง สามใบ ไปกันต่อ ชึบ สามสิบโล จึ๊บ ไม่ได้อะไรเลย ไปกันต่อ ปึ๊บ สี่สิบโลแล้ว ยังไม่มานะครับ ต่อไป ห้าสิบโลแล้ว อือ ยังไม่มาเลย ไปกันต่อ หกสิบโล ยังไม่มา ทำไมมันทำกับเราได้ เออ เจ็ดสิบโล แปดสิบโลแล้ว ยังไม่มาเลย เก้าสิบโล เออ ยังไม่มาเลย สักตัว หนึ่งร้อยโล ไม่มาเลยครับ อีกสองที แบบนี้เรียกว่าเกลือไหม จะร้องไห้แล้วนะ สิบโลสุดท้าย โอ้ย มา ขอสองตัวได้ไหม สองตัวเถอะ โอ้ย โลเดียว
はじめまして、
หน้าตู้พอดี
預けてくれるなら。
เออ อย่างน้อยก็มา แล้วเราก็เลือกได้อีกอันนึง
また会えて嬉しいわ。
โอเค ต่อไปเราก็ต้องเปิดหาดีของน้องนัส Nazuka อีกทีหนึ่งไปลุย อันนี้มีอะไรไหม ไม่เป็นไรเรามาเปิดตู้นี้กันเดี๋ยว ได้อีกหลายทีอยู่ไป ลุงไหมทีเดียวเลย อ่าไม่ได้ ไปดูกันต่ออีกที ลุงไหม ไม่ลุง ใช่หนึ่งนะ ไหนลองดูอีกเชนสิ มีอะไรให้ซื้อบ้างอุ้ยอันนี้ซื้อได้ นี่ซื้อ อย่าลืมมาทุกคนอย่าลืมมาแลกตรงนี้กันนะ มันเดือนละครั้ง อันนี้ก็ซื้อได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวให้เก็บไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ใช้ มีเพชร มา มาเปิดกันต่อ ไป เฮ้ยมาแล้ว มา กี่แผ่น อุ้ยสองแผ่นเลย ขอขอหน้าตู้อันหนึ่ง ขอหน้าตู้อันหนึ่ง โอเคโอเคอยู่ ตัวนี้โอเค ใช่ไหมโอเคหนึ่งใบ เดียซอง อุ้ยโห ให้ ให้มาสองใบติดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดตู้ธรรมดาแล้วกันมีอยู่หกสิบห้าตัว ไป ใครก็ได้ แต่ช่วยมาหน่อย เออไม่มา เฮ้ยโหไม่เคยมีแล้วเนี่ย ไปต่อมา ปึ๊บ ไม่ได้แล้วไปต่อ จึ๊บ ไม่มา สามสิบห้าโลไป ยี่สิบโล เอาหนักเลยเว้ย ไป อือหือไม่มาเลย เขาจัดหนักให้เราแล้ว นี่อะไรเนี่ย เพิ่มมี Exchange อ๋อแลกเอาไว้แลกอันนี้ได้ ไม่เอาเราไม่แลกเดี๋ยวเราเก็บไว้แลกตอนหลัง มาตู้ดิสอีก ได้เกือบเกือบ สี่ครั้ง ลุงไหม ไม่ลุง ไม่เป็นไร เล่นเกมอย่าไปเครียดครับ ให้ผมเครียดคนเดียวพอ ไม่ได้เลยเลย มา ลุงหน่อย ทีสุดท้ายแล้วไป เฮ้ยมาครับ ลุงกี่ใบ เออโอเคอันนึงก็ยังดี สคิปไปเลยนะครับไป น้องคีเซีย ธาตุไฟโอเคเก็บไว้ปั้นธาตุไฟ เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราไม่มีเหลืออะไรให้เปิดแหละ สิ่งที่เราได้ก็ ที่สิ่งที่เราต้องการก็ได้น้อง Nazuka มาเรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราข้ามไป ปั้นตัวกันเลย เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ สำหรับตู้ Nazuka ก็ ก็ยังดูเค็มนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่า อย่างน้อยก็ได้น้องมาเป็น Talent Level หนึ่ง ก็ถือว่าไม่ไม่ ก็ยังไม่แย่มากขนาดนั้นแต่ก็เกลือแหละ แต่ไม่เป็นไรเราอย่าไปเครียดครับ เก็บเพชรต่อเปิดตู้ตัวต่อไป ยังไงก็ฝากขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย